ตัวนี้เป็นเครื่อง Autoclave นะครับแบบ Pre-Post เป็นรุ่น ยี่สิบสี่ ดี วี นะครับ หรือ Class B ตรงนี้ จะเป็นที่เติมน้ำ ตรงนี้จะเป็นประตูเปิดปิด เหมือนเดิมนะถ้า Class B สังเกตได้จะไม่มีฮีเตอร์ อยู่ในนี้นะครับ เวลาปิดเปิด ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ on off การทำงานของเครื่องก็คือกดสามครั้งกดครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นว่าโปรแกรม Cosmax เนี่ยเธอถามว่าเรายังยืนยันอยู่ไหมเราใช้โปรแกรมนี้ก็จะเช็คเวลาอุณหภูมิกดครั้งที่สอง ก็ยังถามยืนยันอยู่ว่าจะใช้โปรแกรมนี้อยู่ไหม กดครั้งที่สาม อันนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับจะมีเสียงครับ full นี่คือปริมาณน้ำที่เต็ม แต่ถ้าน้ำที่เราเติมขาดเนี่ยมันจะขึ้นเป็น เอ ดี ดี water ตรงนี้คือเติมน้ำทุกครั้งนะครับก่อนใช้งานน้ำกลั่นเท่านั้น ตัวนี้จะเป็นส่งมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่านะครับที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรี